สวัสดีค่ะเพื่อนๆชวนเพื่อนๆมาทำอาหารเย็นปล่อย ปล่อยคลิปบ้านหลังน้อยๆนะคะ ปล่อยเล่นๆไปนั่นแหละ เขาเรียกว่าอยู่อยู่นิ่งไม่เป็นหางานให้ตัวเอง <laughs> พอเหนื่อยก็บ่นอ่ะบ่นจริงๆค่ะ แต่ว่าเราจะอยู่ในในขอบเขตของเราเราจะไม่ไม่ไป ไปวิ่งหรือไปอะไรมากมาย เราจะทำเท่าที่เราคิดว่าเราทำได้ อืม ถ้าเรามีเวลาเหลือเราก็จะอัดคลิปลงลงบ้านอีกบ้านหนึ่งบ้านน้อยๆเลยเจ็ดสิบกว่าคนเนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็จะชวนเพื่อนๆมา มาดูอาหารของพ่อบ้านนะคะ ต้ม ต้มไข่ไปแล้วค่ะ เอ้ามันสลับกล้องไม่ได้นี่ โอ้ สลับได้ไหม ไม่ได้ มันสลับกล้องไม่ได้พี่น้องขออภัยหลายๆเด้อ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ บ่เป็นหยัง นี่นะคะ เดี๋ยวจะโรยด้วยไข่ ขนมปังปิ้งนะคะ กินนิดนึงก็พอมั้งลูก ลูกสาวคอยสิไปว่ายน้ำอีกแล้วพี่น้อง แสดงว่าผู้ใหญ่เขา ถ้าถ้าเป็นผู้ใหญ่เขาจ่ายเงินใช่ไหมลูก
อือฮึ
โอ้ผู้ใหญ่จ่ายจ่ายเงินพี่น้องคอยก็เข้าใจ ซุ่มเด็กน้อยเขาบ่ได้จ่ายเล่นฟรีสระน้ำที่นี่นะคะ แล้วอายุเท่าไหร่เขาจ่ายเงินน่ะลูก อายุเท่าไหร่คะ
แบบแบบ สักแบบ แป๊บนึงนะ โอ๊ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เราก็จะใส่ซอสขาวลงไปนะคะนิดนึงให้พ่อบ้าน
สิบแปดสิบเก้าหรือยี่สิบก็ไม่รู้นะจำไม่ได้
อืม สาวน้อยไม่แน่ใจนะคะเพื่อนๆก็เล่าสู่กันฟังนะคะ
แต่เด็กที่เก้าขวบเข้าไปไม่ได้ เพราะต้องสิบ
อือฮึ ตอนนี้ป้าไก่ก็จะหั่น หั่นเอ็กให้พ่อบ้านนะคะ หมากะ มองว่าสั่นพี่น้องเอ้ยมองว่า ย่ำใดฉันสิได้กินอาหาร ทั้งหมาทั้งคนเลยพ่อใหญ่กะหาโมงมาถามอาหารแลงล่ะ ก็บอกว่าโอ้ยเวียกบ่ได้เฮ็ดก็สิถามอีหยังนักหนาดอกใจเย็นๆเนี่ยต่อจะหกโมงค่อยกินก็ได้ดอก มันร้อนนะอย่าไปใกล้ตรงนั้นน้อง เดี๋ยวพลาดมาแล้วมันจะพองลูก <coughs> ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี เด้อหน้าใหม่หน้าเก่ากะ ที่เขามาเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ อืม ก้อยก็กิน กินไข่เราไปนำ จุกพะนะ โอ้ยฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย <coughs> ผัดหมี่บ่ได้แช่ตู้เย็นมันก็สิบูดตัวเนาะ เดี๋ยวค่อยค่อยค่อยเอามาต่อเอามาต่อก็ได้เนาะเอามาต่อกัน เพราะว่ากล่องมันสลับบ่ได้พี่น้อง กล่องมันสลับบ่ได้ เดี๋ยวต้องหยุดอันนี้ก่อนเนาะค่ะเพื่อนเป็นตาแซ่บบ่จ้า มันก็สิมีครีม ครีมตัวนี้นะพี่น้อง ครีมตัวนี้นี่นี่นี่ เอามาใส่แล้วมันก็จะแซ่บแซ่บไปนำกันพี่น้องเอ้ย เลิฟจ๋าส่งไปให้คุณพ่อหน่อยสิลูก
อือฮึ
<laughs> ไหนดูหน้าสาวน้อยนิดนึง ไม่ คนเสิร์ฟอาหารแรง ทำงานต่อค่ะเพื่อนๆ นั่นละอาหารพ่อบ้าน ต้องมีมีดกระสอมน้ำเด้พะนะพี่น้อง เออเดี๋ยวจะเอาให้ดอก แม่ครัวหัวป่าเสียงก็จะดังนะคะล้างกระทะค่ะเพื่อนๆ มื้อสิไปซื้อของ มื้อนี้มันค่ำแล้ว ตอนแรกนึกว่าสิไปบ้านเกิดพ่อใหญ่พ่อใหญ่อ่าน อ่านข่าวสารผิด เขาบอกว่างานเริ่มวันเสาร์พุ่นนะ งานนี้ยังของเขาข้อยก็บ่รู้ล่ะ ตรงกันเนาะ โทรศัพท์เครื่องเก่าเนี้ย มันจะมีอยู่ประมาณเอ่อหกเจ็ด ประมาณประมาณเจ็ดกิกนะคะเพื่อนๆ ก็ ส่วนมากก็จะอัดคลิปสั้นเอา เพราะว่าถ้าเป็นคลิปยาวก็ ตัดต่อไม่ค่อยจะได้ค่ะ มันมันมันสะดุด มันคือมันแย่แล้วอ่ะ อุ้ย แค่สิเฮ็ดอาหารนี่ยังให้ลูก ผัดหน่อไม้บ่เหรอ ผัดหน่อไม้ใส่หมูบดบ่เหรอเขาสิกินบ่ มีมีหน่อไม้ที่เป็นแบบหน่อไม้กระป๋องนะพี่น้อง หน่อไม้กระป๋อง ซื้อแนวปิ้งขนมปังมาใหม่ ยังบ่ทันได้รีวิวให้ไผเบิ่งอยู่ สามหมื่นสอง สามหมื่นหนึ่งหรือสามหมื่นสามหมื่นหนึ่งบ่ สามหมื่นหนึ่งพัน เศษเศษ สามหมื่นสามหมื่นโครนนี่พี่น้อง ข่อยละงึดขอขอคิดในใจ แนวปิ้งขนมปังอหย่างมาแพงแท้ ปิ้งในกระทะเอาซะ แพงอีหลี แต่ว่าพ่อใหญ่เราก็ซื้อเนาะ เพราะว่าเราก็กินขนมปังบ่แม่นเฮา เฮาก็อาศัยแอมแปะนำเขาซื่อๆ บ่ได้รีวิวอยู่ว่าสิรีวิวเป็นคลิปสั้น มีหยังก็ลงๆไปละพี่น้อง มีอะไรก็ลงๆไปนะคะ ความสุขของเราทำงานส่งเจ้านายค่ะทุกวัน เจ้านายเราน่ารัก บ่ได้จำกัดว่า เจ้าสิลงหน่อยลงหลาย เฮามีเฮาก็ลงเฮาบ่มีก็ ต้องไปสรรหามาจั่งซี้แหมพี่น้อง ไม่มีก็ต้องไปหา ขี้เกียจไม่ได้ อยากได้เงินเขาก็ต้องขยันนะคะ ข้อยก็อยากได้เงินเขาอยู่ข้อยก็มันล่ะพี่น้อง เฮ็ดเวียก หาข้าวหาน้ำให้เด็กน้อยหมากินหมดแล้วข้อยก็ไป หา ตัดต่อคลิปแหน่หยังแหน่คลิปย่างนำหมา เป็นเรื่องปกติเนาะ หางานหาการให้เจ้าของเฮ็ดไปจะได้บ่เหงา เพราะเราอยู่ต่างแดนเราไม่มีเพื่อนนะคะ เอาเรื่องพูด เอาเรื่องของเพื่อนมาพูดก็ไม่ได้ อืม เพราะว่า เราไม่ได้อยู่กับเขา เราไม่ได้อยู่บ้านเขา เอาเรื่องเพื่อนก็มามาพูดก็ไม่ได้นะคะ ต้องระวังนะ <laughs> ต่างคนต่างอยู่เนาะ ต่างแดน มีอะไรก็ทำกินไป แต่ถ้าคอมเมนต์ไหนไม่โอเคเราก็ให้ เจ้านายเราจัดการสกัดไปเนาะพี่น้องเนาะ บ่จำเป็นจะต้องไปโต้ตอบให้มันเมื่อย ให้เจ้าให้เจ้าของแบบ เสียความรู้สึกไหมบอกง่ายๆ บ่จำเป็นต้องโต้ตอบอิหยังเลย อยู่ซื่อๆกันผู้ใดคอมเมนต์มาแบบว่าแบบ เสียดแน่แทงแน่อิหยังซี้นะ <coughs> ข้อยก็สิบอกขอบคุณหลายๆเด้อที่อุตส่าห์เขามาเม้นข้อยสิว่าจั่งซี้ล่ะ <laughs> เนาะจ้ะเนาะ มองโลกในแง่บวกนะคะ ใครจะคิดแบบไหนก็เรื่องของเขา ใครจะคิดดีไม่ดีก็สุดแล้วแต่ บุคคลคนนั้นเขาจะคิดนะคะ ต่างคนต่าง มีหน้าที่ทำเป็นของตัวเอง คุณจะอยู่ต่างแดนหรือคุณไม่อยู่ต่างแดนหรืออยู่บ้านไหนทางไหนก็ มันแล้วแต่บุคคลเนาะค่ะเนาะ อย่าไปเมาร่วมพี่น้อง เพราะฉะนั้น เวลาทำคลิปเฮาเว้าเรื่องของเฮาดีกว่าที่สุด อืม ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าคนมาตัดติดตามเราก็ด้วยที่เราเป็นตัวตนของเรา ไม่ใช่เราไปเล่าเรื่องของใครถูกไหม <laughs> ความสุขส่วนโตพี่น้องเอ้ย ก็แสดงมันออกมาสร้างช่อง ออกมาให้เฮา <coughs> เฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ต้องฟ้าวให้เฮาประสบความสำเร็จณจุดจุดหนึ่งให้ได้แค่นั้นก็พอค่ะพี่น้อง อืม <coughs> กล้องอันนี้ข่อยคือส่งไข่ๆแน่ <laughs> คันอีกกล้องอันนั้นน่ะเห็นรูขุมขนเห็นฝ้าเห็นกระเต็มไปเบิดเลย <coughs> ขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมเด้อค่ะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้นำค่ะ กดเลิฟกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำจ้าบ้านหลังน้อยๆจะสร้างกี่ช่องก็ก็ช่างแต่ถ้าเรามีความขยันเราก็ยัง เออ สู้ไปได้ แต่ถามว่าทำ YouTube นี่คุณสู้ไหมป้าไก่สู้นะแต่ถ้าให้ไปทำทาง ทางทางทางเฟซคือคือเราไม่มีเวลาขนาดนั้นเราแบ่งเวลาให้ให้ทางนี้มากกว่าแล้วเราเล่นอยู่ทางนี้มากกว่าเรามีความสุขกับ ทางนี้มากกว่าเราก็เลยทุ่มเทกับทางนี้เอาง่ายๆเลยเนาะจะได้เล็กได้น้อยสะสมขนาดไหนไม่เป็นไรเราไม่เคย มานั่งว่าทุกสิ้นเดือนฉันต้องรอเงินเดือนจากพี่ยูอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะเราทำไปเรื่อยๆมีคลิปมีอะไรก็ลงมีความสุขกับสิ่งที่ทำ ไปถ่ายตรงไหนเห็นตรงไหนก็สามารถลงได้ อันนั้นคือความสุขจริงๆอืม ก็สู้ๆนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจนะคะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ